สวัสดีค่ะ ทิก้าณัฐริกาช่วยธานี มิสแกรนด์อุตรดิตถ์
ได้มงมาแล้วเป็นไงบ้าง
ได้มงแล้วก็ทรงงานอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าต้องออกงานหาแสงหาพี่ๆสื่อเยอะๆ เพราะตอนนี้ก็ยังแบบว่าไม่อยากไปยืนปรบมือบนเวทีค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่ได้มงมาเข้าบ้านนี้มาก็รู้สึกว่าสวยขึ้น
ว้ายจริงไหมล่ะคะขอบคุณค่ะ ก็จริงๆอ่ะหนูมี plan ไป up หน้าใหม่นิดนึง เดี๋ยวก็ติดตามกันประมาณต้นเดือนหน้าละกัน เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะบินไปเกาหลีค่ะ วันที่ 18 นี้ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
แคมเปญไปถึงไหนแล้ว
แคมเปญ 500,000 บาทแม่ๆค่ะ โปรดช่วยหนูกดตะกร้าหน่อยได้หรือไม่เจ้าคะก็แคมเปญนี้เหลืออีก 4 วันแล้วจริงๆ ถ้ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็สงสารหนูหน่อยได้นะคะ แม่ๆค่ะ ตอนนี้ก็เกินความคาดหมายมานิดนึงแล้ว แต่ว่าหนูคิดว่ามันยังได้อีกนะ ใช่ค่ะ
อันนี้ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องใบเตือน
ว้าย
แม่โอชินจะมีลูกรักมากเลยนะคนแรกที่โดนใบเตือนเนี่ยพูดถึง
แม่คือใบเตือนเป็นอะไรที่แบบเป็นกระแสแรงมาก เพราะว่าตอนแรกอะหนูตื่นเช้ามาหนูคิดว่าหนูโดนปลด สุดท้ายหนูมานั่งอ่าน ก็คือให้หนูลดความอ้วน แล้วก็ให้หนูบำรุงผิว แล้วแม่ก็คือแอบเมาส์ของขวัญปีใหม่อ่ะ นางออกไปเตือนหนูเสร็จใช่ไหม แล้วแม่ก็ซื้อยาบำรุงผิวให้หนู แล้วบอกหนูว่าทิก้า คนอื่นต้องกินอาทิตย์ละ1เม็ดเพราะมันแรงมาก แต่แม่บอกหนูว่าแต่ว่าระดับทิก้ากินทุกวันไปเลย เพราะว่า <laughs> มันจะได้เห็นผลไวๆค่ะ ก็เดี๋ยวจะกินยาของแม่ให้ไวๆนะคะ จะได้เห็นผลว่าข่าวจริงหรือเปล่า อุ้ยแม่มาแล้ว พอดีเลย
แม่มาแล้วกลับบ้านแม่แล้ว
แม่เขาถามเรื่องใบเตือนอีกแล้ว ทำไมแม่ถึงออกใบเตือนหนูเขาถามเนี่ย
ออกไปเตือนเลยเหรอ
ใบเตือนเลยให้หนูขาวขึ้นบอกว่าหนูดำ
เอาตรงไหนมาอ้วนเดี๋ยวดูสิ
แม่เอาจริงๆอ่ะ คือลูกสาวแม่โออ่ะ 5 คนทุกคนผอมหมดไง แล้วพอเราไปอยู่คนร่างบางอ่ะ เราเลยดูอ้วน จริงๆหนูไม่ได้อ้วนเลย คืออีกนิดนึงหนูก็จะเป็นไม้จิ้มฟันแล้วล่ะ แม่
แล้วเข้ากองเตรียมตัวเข้ากองใหญ่ยังไงบ้าง
คือหนูเตรียมตัวหนักมากเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราต้องยอมรับก่อนว่าเราเนี่ย ไม่ได้แบบสวยจึ้งถึงขนาดที่แบบมองเห็นครั้งแรกแล้วสวย แต่ว่าเรื่องเข้ากองหนูมองว่าหนูจะเอาเสน่ห์ตรงนี้ค่ะ ไปตกคนให้ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของ business ด้วย เพราะว่า ยอดขายมันสำคัญมากค่ะแม่ ถ้าสมมุติแบบว่ายอดขายมันไม่พุ่งเนาะ แล้วก็คงจะแบบไปอีกก้าวหนึ่งไม่ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ฝ ช่องทางการติดตาม
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากช่องทางการติดตามของหนูด้วยนะคะ ชื่อด้อมทิก้าเองอย่าเกรงใจนะคะ ก็รอแม่แม่ๆกระเทยเข้ามาปั่นเข้ามาด่าหนูได้นะคะ ในกลุ่มด้อมนะคะ หนูก็รอแม่แม่ๆอยู่นะคะ แล้วก็สามารถติดตามหนูได้ทาง IG ก็คือทิก้านัทิกานะคะ แล้วก็ Facebook นัทิกาช่วยธานีค่ะ